กระรอกให้ดู
เออ น้องเห็นกระรอกไหมลูก
แม่โม
ครับลูก
แม่โมไม่กลัวกระรอก
ไม่กลัวเหรอครับลูกกระรอก กลัวทำไมอะ
มันเป็นของเล่น แม่กระรอกไปไหน แม่กระรอก
แม่กระรอกก็อยู่บนต้นไม้ไงครับ
นั่นไหนไม่ไหน
อยู่บนต้นไม้กระรอกมาวิ่งเล่นเนี่ย
ดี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 
ทำอะไรครับน้องตอง
นอนเล่นทราย
น้องตองเล่นทรายเหรอลูก
แม่โม
ครับลูก ครับ
แม่โมมาเล่นกันไหม
ครับ
แม่โมมาเล่นกันไหม
น้องเล่นเลยลูก
แม่โมเล่นกันไหม
ให้แม่ไปเล่นด้วยเหรอ
ให้ไปเล่นด้วย
เอาเหรอ
ให้ไปเล่นด้วย
ให้แม่เล่นทรายด้วย
ให้แม่เล่นทราย
เล่นยังไง เล่นยังไง ให้แม่เล่นยังไง อ่ะ สอนแม่หน่อย เล่นยังไงครับ
เล่นตา
เล่นยังไงนะลูกนะ
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ลอยไป
เหรอ เล่นอย่างนั้นเหรอครับลูก ครับ
ก็น้องหายไปไหนเลย
มันไปแล้ว กลับบ้านไปแล้ว
หนีอะไรกลับบ้านไปเลย
หนีน้องตองไง
หนีน้องท่านเดินทำอะไรอยู่
น้องตองเล่นทรายเหรอครับ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากไหมครับ ชอบไหมครับ
ใช่
ร้อนไหมลูก
ร้อน
<laughs> ร้อนก็ยังจะเล่นเลยนะเราอะ